หลายคนเดินบนเส้นทางธรรมะด้วยความตั้งใจจริง หวังจะพ้นทุกข์ หวังจะเข้าถึงความจริงที่พระพุทธเจ้าสอน แต่ในเส้นทางนั้นกลับเต็มไปด้วยกับดัก และกับดักที่ร้ายแรงที่สุด ไม่ใช่กิเลสหยาบ ไม่ใช่ความโลภโกรธแบบที่คนทั่วไปเข้าใจ แต่คือการติดอยู่ในสภาวะธรรม แล้วประกาศกับตัวเองว่าเราบรรลุแล้ว ใช่ครับ นี่แหละคือความจริงที่น่ากลัวที่สุดในเส้นทางธรรม การติดกับสภาวะที่งดงาม นุ่มนวล เบา โล่ง ว่าง หรือสว่าง แล้วหลงคิดว่า นี่คือที่สุดแล้ว นี่คือการจบจิต แต่แท้จริงแล้ว มันเป็นแค่มายาตัวใหม่ที่ละเอียดกว่าเดิม มันคือการสร้างกรงทองขึ้นมาเอง แล้วไปนั่งยิ้มอยู่ในนั้นอย่างภาคภูมิใจ โดยไม่รู้เลยว่า นั่นคือความหลงชั้นสูง ผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่ในวันนี้ อาจเคยมีประสบการณ์แบบนี้ อาจเคยนั่งสมาธิแล้วเจอความสงบจนไม่อยากลืมตา อาจเคยรู้สึกว่าตัวเองพิเศษ เหนือกว่าคนอื่น อาจเคยเผลอพูดออกไปว่า เราเจอความจริงแล้ว หรือแม้กระทั่งประกาศต่อหน้าผู้คนว่า จบแล้ว แต่ถามจริงๆเถอะครับ ถ้ามันจบจริง แล้วทำไมยังต้องประกาศ ถ้ามันว่างจริง แล้วทำไมยังมีผู้พูดว่าตัวเองว่าง เพราะอะไร เพราะจริงๆ แล้ว ผู้ที่พูดคือ ตัวกูที่ยังแอบซ่อนอยู่ในรูปแบบใหม่ ตัวกูที่ละเอียดขึ้น ตัวกูที่ใช้ภาษาธรรมะมาบังหน้า ตัวกูที่ยึดมั่นว่านี่แหละคือที่สุด แต่จริงๆ มันคือภาพมายาที่จิตสร้างขึ้น เพื่อให้เราติดอยู่กับมัน นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แม้แต่ตัวผู้พูดเองก็เคยหลงกับดักนี้มาก่อน เคยเจอสภาวะ เคยตื่นเต้น เคยคิดว่า เออ นี่แหละ คือความจริงสูงสุด แต่พอวันเวลาผ่านไปจึงได้รู้ว่า นั่นแค่เปลือก นั่นแค่ภาพลวงที่จิตเล่นกลให้ดู ความจริงยังอยู่ลึกกว่านั้น ความจริงยังคงนิ่ง เงียบ และไม่ต้องการคำอธิบายใด ๆ และนี่คือสิ่งที่เราจะเปิดเผยใน EP นี้ เพื่อกระแทกความจริงใส่ใจผู้ฟังโดยไม่ปรุงแต่ง เราจะพาไปเปิดโปง มายาแห่งการจบจิต ที่แท้จริงแล้วไม่เคยมีอยู่จริง เราจะพาไปเห็นว่า การรีบสรุป การรีบยึด การรีบประกาศตัวเองว่าเป็นผู้รู้ ผู้บรรลุ ผู้จบแล้ว แท้จริงคือการตกนรกในกรงทองที่ตนเองสร้างขึ้น จงฟังดีๆ EP นี้อาจทำให้คุณเจ็บปวด อาจทำให้คุณสั่นสะเทือน แต่ถ้าคุณฟังด้วยใจเปิด คุณอาจจะได้เห็นว่าสิ่งที่คุณเคยเรียกว่าการบรรลุ แท้จริงแล้วมันคือแค่การติดกับดักครั้งใหม่ และนี่คือการเริ่มต้นของการเดินทางที่แท้จริง ไม่ใช่จุดจบ เจอสภาวะธรรม แล้วหลงคิดว่า บรรลุ หลายคนที่เดินบนเส้นทางธรรมะ ย่อมต้องเคยสัมผัสสภาวะบางอย่างที่ต่างออกไปจากชีวิตประจำวัน สภาวะที่เงียบสงบจนใจหยุดดิ้น สภาวะที่เบาเหมือนยกภูเขาออกจากอก สภาวะที่ว่างจนเหมือนไม่เหลืออะไร หรือแม้กระทั่งสภาวะที่สว่างวาบเหมือนพบกับความจริงแท้ บางคนถึงกับน้ำตาไหล บางคนถึงกับหัวเราะ บางคนรู้สึกว่าโลกทั้งใบนี้ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป และทันทีที่เจอสภาวะแบบนั้น จิตก็แอบกระซิบว่า นี่แหละ บรรลุแล้ว แต่นั่นคือกับดัก กับดักที่น่ากลัวที่สุด เพราะความสงบ ความว่าง ความสว่างเหล่านั้น แท้จริงแล้วเป็นแค่อาการของจิตที่เกิดขึ้นชั่วคราวเท่านั้น ไม่ใช่จุดหมาย ไม่ใช่ที่สุด ไม่ใช่ความจริงสูงสุด แต่คนส่วนใหญ่รีบคว้ามันไว้ รีบตั้งชื่อให้มัน รีบเอามาเล่า รีบเอามาอวด รีบเอามาประกาศว่า เรารู้แล้ว เราเข้าใจแล้ว เราบรรลุแล้ว ทั้งที่แท้จริงสิ่งนั้นก็แค่ ภาพมายา ลองถามตัวเองตรงๆเถอะครับ ถ้ามันบรรลุจริงแล้วทำไมต้องรีบประกาศ ถ้ามันว่างจริงแล้วทำไมยังมีผู้พูดว่าตัวเองว่าง ถ้ามันสงบจริงแล้วทำไมยังต้องรีบอธิบายความสงบนั้นให้คนอื่นฟัง เพราะอะไร เพราะยังมีตัวกูที่ซ่อนอยู่ ตัวกูที่อยากจะเป็นผู้พิเศษ ตัวกูที่อยากจะบอกโลกว่า กูถึงแล้วนั่นแหละ คือความหลงที่ละเอียดที่สุด พระพุทธเจ้าเองยังไม่เคยประกาศตัวว่าพระองค์บรรลุธรรม แต่พระองค์เพียงชี้ความจริงว่า ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทาง พระองค์ไม่ได้เรียกตัวเองว่าอรหันต์เพื่ออวด แต่ใช้เพียงเพื่อสื่อสารกับผู้คนให้เข้าใจตามระดับภาษา พระมหากัสสปะก็เช่นกัน ท่านไม่เคยประกาศเสียงดังว่าตัวเองรู้แจ้ง แต่เพียงแค่รอยยิ้มเงียบๆก็เป็นการยืนยันแล้วว่า ความจริงไม่ต้องอธิบาย ความจริงไม่ต้องการคำพูด ความจริงไม่ต้องการประกาศใด ๆ การเจอสภาวะแล้วรีบสรุปว่าจบแล้ว ก็เหมือนกับนักเดินทางที่เจอเงาของต้นไม้ในระหว่างทาง แล้วรีบตะโกนว่าถึงจุดหมายแล้ว ทั้งที่แท้จริงยังต้องเดินต่อไปอีกไกล เงานั้นเป็นแค่เครื่องบ่งบอกว่า มีแสง มีต้นไม้ มีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหน้า แต่มันไม่ใช่จุดหมายของการเดินทาง ถ้าเผลอยึดติดกับเงา ก็เท่ากับหยุดเดิน และหลงวนอยู่กับเงานั้นไปตลอดชีวิต นี่แหละคือสภาวะที่ผู้ปฏิบัติธรรมมากมายติดอยู่ เจอสภาวะแล้วเข้าใจผิด เจอสภาวะแล้วสำคัญผิด เจอสภาวะแล้วรีบสรุปว่า นี่คือที่สุด ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันแค่ด่านแรกของการรู้เท่านั้น สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เมื่อเข้าใจผิดว่าบรรลุแล้ว แล้วรีบออกมาสอนคนอื่น รีบออกมาเป็นครู รีบออกมาเป็นอาจารย์ รีบออกมาประกาศว่าตัวเองรู้แจ้งแล้ว สิ่งนี้ไม่เพียงทำร้ายตัวเอง แต่ยังทำร้ายผู้คนที่มาศึกษาด้วย เพราะพวกเขาจะถูกลากให้ติดอยู่ในกับดักเดียวกัน ถูกชักจูงให้ไปยึดกับสภาวะธรรม แทนที่จะเดินต่อไปถึงความจริง และนี่แหละครับ คือความจริงที่เราต้องกล้ายอมรับว่า การเจอสภาวะไม่ใช่ที่สุด การว่างไม่ใช่ที่สุด การสงบไม่ใช่ที่สุด การสว่างไม่ใช่ที่สุด มันเป็นเพียงประตู เป็นเพียงเงา เป็นเพียงปรากฏการณ์ของจิตที่จะเกิดขึ้นแล้วดับไป ความจริงแท้ไม่เคยต้องการชื่อ ไม่เคยต้องการสภาวะ ไม่เคยต้องการใครมายืนยัน แต่มันมีอยู่ตรงนี้ ตรงที่คุณไม่ยึดมันอีกต่อไป
มายาของการเจอสภาวะกับตัวอย่างที่หลงยึด เวลาพูดถึงการหลงติดกับสภาวะธรรม หลายคนอาจนึกไม่ออกว่ามันเป็นยังไงกันแน่ แต่ถ้าเรายกตัวอย่างให้เห็น จะเข้าใจได้ทันทีว่ากับดักนี้มันซับซ้อนแค่ไหน ลองจินตนาการว่ามีชายคนหนึ่งปฏิบัติสมาธิอย่างเคร่งครัด วันหนึ่ง จิตของเขาเข้าสู่ความสงบลึก ทุกเสียงภายนอกเงียบหาย ทุกความคิดดับลง เหมือนโลกทั้งใบหายไปเหลือแต่ความว่าง เขารู้สึกเบา โล่ง โปร่ง จนคิดว่านี่คือที่สุดแล้ว เขาน้ำตาไหล รู้สึกว่าชีวิตทั้งชีวิตค้นหาสิ่งนี้มาตลอด และวันนี้ได้เจอแล้ว วันต่อมาเขารีบออกไปบอกเพื่อน บอกครู บอกใครก็ตามที่ฟังว่า ผมบรรลุแล้ว ผมเข้าใจแล้ว ผมถึงแล้ว แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ ความว่างนั้นมันอยู่ไม่นาน วันหนึ่งมันก็หายไป เหลือแต่ความอยากกลับไปเจอมันอีก เขาเลยกลายเป็นนักแสวงหาสภาวะ รอให้จิตเข้าสู่ความว่าง รอให้กลับไปเจอรสชาติแบบวันนั้นอีก และเขาเรียกมันว่าการปฏิบัติ นี่คือความจริงที่เจ็บปวด เขาไม่ได้บรรลุอะไรเลย เขาเพียงแค่ได้ชิมรสของสภาวะหนึ่ง แล้วติดมัน ยึดมันไว้เป็นสรณะ และสุดท้ายก็หลงวนเวียนกับการไล่ตาม ครั้งแรกที่เคยเจอ โดยไม่รู้ว่าแท้จริงแล้ว ความจริงมันไม่ได้อยู่ที่การกลับไปหาสภาวะนั้นเลย อีกตัวอย่างหนึ่ง เป็นหญิงสาวที่ฝึกเจริญสติอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่ง เธอเห็นความคิดไหลมาไหลไปแบบชัดเจน จนเกิดความรู้สึกว่าไม่มีตัวกูขึ้นมาแบบแรงมาก ความคิดหยุด ความรู้สึกว่ามีตัวเราหายไปชั่วครู่ เธอเลยเชื่อทันทีว่า นี่แหละอนัตตา นี่แหละบรรลุแล้ว เธอเริ่มเชื่อว่าเธอหลุดพ้นแล้ว และเริ่มบอกต่อคนอื่นด้วยความมั่นใจเต็มที่ แต่แท้จริงแล้ว สิ่งที่เธอเจอเป็นเพียงประสบการณ์ทางจิตที่เกิดจากการฝึกฝนชั่วคราว ไม่ใช่ความจริงแท้ เพราะในวันถัดมา เธอก็ยังโกรธ ยังหวง ยังยึด ยังกลัว ยังมีตัวตนอยู่เต็มไปหมด นี่คือหลักฐานว่า เธอยังไม่ได้หลุดพ้นอะไรทั้งนั้น เพียงแค่เจอเงาของความจริง แล้วหลงคิดว่าเงานั้นคือความจริงแท้ สิ่งเหล่านี้ไม่ต่างจากคนที่หลงแสงไฟ คิดว่าเป็นดวงอาทิตย์ ทั้งที่มันเป็นแค่แสงจากตะเกียง ความว่าง ความสงบ ความโปร่ง ความไร้ตัวตนที่เกิดขึ้นชั่วขณะ มันก็แค่แสงตะเกียงเท่านั้น แต่เรากลับรีบประกาศว่ามันคือดวงอาทิตย์ นี่คือความผิดพลาดที่ลึกที่สุด พระพุทธเจ้าจึงสอนชัดว่า อย่ายึดมั่นแม้แต่ธรรมะ อย่ายึดแม้แต่การเห็นความจริง เพราะถ้ายึดเมื่อไหร่ ก็กลายเป็นตัวกูผู้รู้ธรรมทันที และนั่นไม่ใช่ความหลุดพ้น แต่คือการสร้างตัวกูขึ้นมาในอีกรูปแบบหนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติควรทำคือ ไม่รีบสรุป ไม่รีบประกาศ ไม่รีบเอาสภาวะมาเป็นข้อยืนยันว่าตัวเองถึงแล้ว แต่ควรเรียนรู้ที่จะปล่อยให้สภาวะนั้นผ่านไป แล้วกลับมาอยู่กับความเป็นจริงที่นี่ เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องเอามันมาติดเป็นเครื่องหมายการค้าในใจ และนี่แหละครับ คือภาพของการเจอสภาวะแล้วหลง ที่เราต้องกล้าส่องกระจกดูตัวเองว่าเราเคยเป็นหรือไม่ และถ้าใช่ต้องกล้ารับว่ามันไม่ใช่ที่สุด เพื่อที่จะก้าวต่อไปสู่การไม่ยึดอะไรเลย
เมื่อมายากลายเป็นเป้าหมาย ภาพรวมของการบรรลุธรรม เมื่อมายากลายเป็นเป้าหมาย สิ่งที่คนจำนวนมากเข้าใจว่า การบรรลุธรรมคือการได้เจอสภาวะบางอย่าง เช่น ความสงบ ความว่าง ความนิ่ง ความโปร่ง ความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล หรือแม้กระทั่งการเห็นนิมิตแปลกๆ สิ่งเหล่านี้ถูกจิตตีความว่า เป็นความพิเศษที่เหนือจากโลก แล้วรีบสรุปว่ามันคือการบรรลุ แต่ความจริงคือ นั่นไม่ใช่แก่นของธรรมเลย พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนว่า การเห็นนิมิตคือที่สุด ไม่เคยสอนว่า การนิ่งสงบคือบรรลุธรรม ไม่เคยสอนว่า การเห็นว่างเปล่าชั่วครู่ คือความหลุดพ้น พระองค์กลับบอกเสมอว่า สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเครื่องหมายผ่านทาง นิมิตเป็นเหมือนเงาที่สะท้อนจากจิตในช่วงเวลาหนึ่งๆ แต่ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด ลองนึกดูว่า ถ้าใครก็ตามที่ปฏิบัติ แล้วไปเจอสภาวะพิเศษ แล้วรีบเชื่อว่าตนเองถึงแล้ว สุดท้ายเขาก็จะติดอยู่ในมายาของการบรรลุธรรม พยายามเก็บรักษาสภาวะนั้นเหมือนเก็บของมีค่า ทั้งที่จริงๆแล้ว สภาวะเหล่านั้นมันไม่เที่ยง มันมาแล้วก็ไป มันเกิดแล้วก็ดับ และไม่มีสิ่งใดเลยที่ถาวร ภาพรวมของการบรรลุธรรมจริงๆ คือ การเห็นตามความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งเป็นอนิจจัง ทุกสิ่งเป็นทุกข์ และไม่มีสิ่งใดเป็นเรา ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย ความคิด หรือแม้กระทั่งการสภาวะที่เราหลงคิดว่าศักดิ์สิทธิ์ ก็เช่นเดียวกัน
เมื่อเข้าใจตรงนี้ เราจะไม่หลงไปกับการยึดติดว่ามีสภาวะที่สูงกว่า ให้ต้องไล่ตาม แต่ความผิดพลาดที่พบบ่อยก็คือ นักปฏิบัติไปติดอยู่กับเป้าหมายในหัวที่สร้างขึ้นเอง เช่น ต้องนิ่ง ต้องโปร่ง ต้องเห็นความว่าง ต้องถึงอรหันต์ ต้องเข้าฌาน ต้องจบจิต ต้องได้ประสบการณ์พิเศษ แล้วเมื่อจิตไปเจออะไรบางอย่างที่ตรงกับความคาดหวังนั้น ก็รีบสรุปว่ามันคือการบรรลุทันที ทั้งที่จริงแล้ว มันเป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาใหม่ ในใจเท่านั้น เปรียบเหมือนคนเดินทางที่กำลังจะไปถึงยอดเขา แต่ระหว่างทางไปเจอดอกไม้สวยงาม แล้วเข้าใจผิดว่ามันคือยอดเขา ก็เลยหยุดอยู่แค่ตรงนั้น ติดอยู่กับความสุขชั่วคราว และประกาศให้คนอื่นว่ามาถึงแล้ว ทั้งที่จริงแล้ว เส้นทางยังอีกยาวไกล สิ่งที่อันตรายที่สุดคือ เมื่อเขาเริ่มออกไปสอนคนอื่นด้วยความเข้าใจผิดนี้ คนฟังก็จะติดตามเขาไปสู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยความหลงตามๆกัน กลายเป็นการแพร่เชื้อมายา แบบไม่รู้ตัว และนี่คือเหตุผลว่าทำไม การบรรลุธรรมที่แท้จริง ต้องมาพร้อมกับความถ่อมตน ความนิ่ง ความไม่ประกาศ และการกลับมาอยู่กับความจริงตรงหน้า การบรรลุธรรมไม่ได้หมายถึงการได้สภาวะใหม่ แต่หมายถึงการไม่มีอะไรให้บรรลุอีกต่อไป เห็นแล้วว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัย ไม่ต้องไปคว้า ไม่ต้องไปสร้างภาพ ไม่ต้องไปยึด แม้แต่ความรู้สึกว่าบรรลุเองก็ยังต้องปล่อย เพราะแท้จริงแล้ว ความจริงไม่ใช่สิ่งที่จะบรรลุ แต่คือสิ่งที่มันเป็นอยู่แล้ว เพียงแต่จิตของเราเลิกหลง เลิกสร้าง เลิกตีความ มันก็เห็นเองว่าความจริงอยู่ตรงนี้
การยึดติดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และภาษาของการบรรลุ สิ่งที่อันตรายที่สุดในเส้นทางการปฏิบัติ ไม่ใช่การที่เรายังไม่รู้ แต่คือการที่เราคิดว่ารู้แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวที่ทำให้เราติดอยู่กับความเชื่อว่า มีคนบรรลุ มีพระอรหันต์อยู่ตรงหน้า มีผู้วิเศษที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป จิตจึงไหลไปยึดภายนอก แทนที่จะกลับมาดูภายใน การยึดติดนี้บางครั้งก็สวยงาม เหมือนเราได้กราบไหว้สิ่งสูงส่ง แต่ความจริงแล้วมันเป็นเพียงอีกกับดักหนึ่งของมายา ภาษาของการบรรลุ เช่นคำว่านิพพานคำว่าอรหันต์หรือคำว่าการจบจิตก็เช่นเดียวกัน มันเป็นเพียงคำสมมุติที่ถูกใช้เพื่อสื่อ แต่คนส่วนใหญ่กลับเอามันมาเป็นจริง เอามันมาเป็นเป้าหมายที่ต้องไล่ล่า และพอไม่ถึงเป้าหมายก็ทุกข์ พอถึงสภาวะคล้ายเป้าหมายก็หลง นี่แหละคือการถูกภาษาล่ามจิตไว้อย่างแนบเนียนที่สุด ถ้าเรามองย้อนกลับไปที่พระพุทธเจ้า พระองค์ไม่ได้ให้ภาษามาเพื่อให้เรายึด แต่เพื่อให้เรามีเครื่องมือสื่อสารกันระหว่างทาง ทว่าพอผ่านมา 2,000 กว่าปี คนกลับเปลี่ยนภาษาเป็นกรงขังจิต จิตติดอยู่กับคำไม่ได้เห็นว่าความจริงมันอยู่เหนือคำทั้งหมด ผู้ปฏิบัติหลายคนที่เคยสัมผัสสภาวะพิเศษ แล้วคิดว่าตนเองบรรลุ เมื่อเจอคนถามก็ตอบด้วยภาษาศักดิ์สิทธิ์ ฟังดูยิ่งใหญ่ แต่ความจริงกลับยิ่งผูกมัดตนเอง และผูกมัดคนอื่นให้ติดอยู่กับเงา ไม่ใช่ความจริง นี่คือกับดักใหญ่ที่สุดที่ทำให้เส้นทางการปฏิบัติเต็มไปด้วยมายาซ้อนมายา หัวข้อที่ 5 การเห็นความจริงโดยไม่ต้องอาศัยภาษา ความจริงไม่เคยซ่อนอยู่ในคำใดเลย ไม่ว่าคำว่าพุทธะคำว่าอรหันต์หรือคำว่านิพพาน ความจริงอยู่ที่ใจที่เห็นตามความเป็นจริงโดยตรง ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคำสรุป ไม่มีการตีตรา ทุกอย่างเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป จบแค่นั้น เมื่อเราหยุดยึดคำ หยุดไล่ตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หยุดพยายามจะจับสภาวะให้อยู่กับตัว เราจะเริ่มเห็นว่าการปฏิบัติไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย มันคือการกลับมาอยู่กับลมหายใจ การเห็นทุกข์ สุข ดี ชั่ว เกิดขึ้นแล้วดับไปในปัจจุบันจริง ๆ ความเรียบง่ายแบบนี้แหละ คือหัวใจ ไม่ใช่ภาพลวงที่ถูกประดับด้วยคำใหญ่โต เปรียบเหมือนเงาที่ฉายอยู่บนผนัง เราอาจถกเถียงกันทั้งวันว่าเงานั้นคือรูปใคร แต่ไม่เคยหันกลับมาดูว่าความจริงคือคนที่ยืนอยู่เบื้องหลังไฟ ถ้าเรายังถกเถียงอยู่กับภาษาสมมุติ เราก็เหมือนคนจ้องเงา แล้วคิดว่ามันคือของจริง แต่เมื่อใจหันกลับมาเห็นโดยตรง ไม่ต้องใช้คำก็รู้เองว่าความจริงคืออะไร นี่แหละคือการบรรลุที่แท้จริง ไม่ใช่การได้สิ่งใหม่ แต่คือการไม่ต้องได้อะไรเลย รู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดดับไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา และไม่ต้องหาคำมาตรึงไว้ มันเรียบง่ายจนแทบจะไม่มีอะไรจะเล่า แต่นี่คือเส้นทางที่พ้นมายาและพ้นภาษาทั้งหมด
การปฏิบัติที่แท้จริงไม่ใช่การวิ่งหนีหรือคว้าเอา เมื่อผู้คนได้ยินคำว่า บรรลุธรรม ส่วนใหญ่ใจจะเกิดความอยากทันที อยากวิ่งไปหาจุดหมาย อยากหนีจากความทุกข์ อยากพาตัวเองไปอยู่ในโลกใหม่ที่ไม่มีปัญหา ความอยากนี้เองคือเชื้อไฟที่เผาผลาญทุกการปฏิบัติ ให้กลายเป็นการวิ่งหนีมากกว่าการเข้าใจ การปฏิบัติที่แท้จริงไม่ใช่การหนี แต่คือการเผชิญหน้าอย่างซื่อตรงต่อความจริงตรงหน้า ไม่ใช่การคว้าสภาวะพิเศษมาเป็นเครื่องยืนยัน แต่คือการปล่อยให้ทุกสภาวะเกิดแล้วดับไปอย่างที่มันเป็น ลองคิดภาพง่ายๆ เหมือนคนอยู่ในห้องที่มืด แล้วอยากสว่าง เขาพยายามวิ่งหาทางออก ทั้งที่แสงสว่างนั้นมาจากการเปิดไฟในห้องเดียวกัน ถ้าเรายังวิ่งหาทางออก เราก็ไม่มีวันพบไฟจริง ๆ แต่ถ้าเราหยุดนิ่ง หันมามองตรงจุดที่อยู่ เราจะเห็นสวิตช์ไฟอยู่ตรงนั้น การปฏิบัติก็เช่นกัน มันไม่ใช่การวิ่งหนีหรือคว้า แต่คือการหยุดตรงนี้ และเห็นตามจริงตรงนี้ คนจำนวนไม่น้อยไปหลงสภาวะที่เงียบ ว่าง สงบ แล้วเข้าใจว่าตัวเองพิเศษ แต่แท้จริงนั่นแค่อีกสถานที่หนึ่งของจิต ยังเป็นมายาที่เกิดขึ้นและดับไปเหมือนทุกสิ่ง ถ้าจิตยังมีความอยากจะเกาะเกี่ยวความว่างนั้นไว้ มันก็ยังเป็นการวิ่งคว้า ไม่ใช่การหยุดเพื่อเข้าใจ การปฏิบัติที่แท้จริงคือการกลับมาที่ตรงนี้ ไม่วิ่งไป ไม่หนีมา แต่เห็นตามความจริง ไม่ต้องหวัง ไม่ต้องกลัว และไม่ต้องสร้างภาพใหม่ให้จิตหลงอีก หัวข้อที่ 7 เส้นทางแห่งการไม่หลงภาษากับมายาของการจบจิต สิ่งที่ทำให้คนจำนวนมากหลงอยู่ในทางธรรมคือ ภาษา เราพูดคำว่าจบจิต ก็เกิดภาพขึ้นทันทีว่ามันคือการสิ้นสุดทุกอย่าง มีสภาวะพิเศษบางอย่างที่ต้องไปถึง แล้วเราก็หลงคิดว่าถ้าไปถึงตรงนั้นได้ เราจะปลอดภัย เราจะสูงส่ง เราจะเป็นคนที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป แต่นั่นคือกับดักใหญ่ที่สุด เพราะความจริงแล้วสิ่งที่เรียกว่าจบจิตไม่เคยมีอยู่จริง มันเป็นเพียงเงาของภาษา การบรรลุธรรมไม่ใช่การจบอะไร ไม่ใช่การตัดขาดอะไร ไม่ใช่การไปถึงที่ใด แต่คือการเห็นว่าไม่มีสิ่งใดที่ต้องจบ เพราะมันไม่เคยเริ่มต้น ไม่มีใครต้องถูกทำลาย ไม่มีสิ่งใดต้องถูกทำให้หายไป การปฏิบัติที่แท้จริง คือการคลายการยึดว่าเรามีตัวตนที่ต้องบรรลุต่างหาก ภาษาสร้างเงาให้เราไล่ตาม เราไปเถียงกันว่าใครจบจิต ใครยังไม่จบ ใครสูงกว่า ใครต่ำกว่า แต่ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงเงาของคำ ไม่มีความจริงแท้เลย ถ้าเราถอดภาษาออกหมด จะเหลือเพียงความรู้สึกตัวที่เรียบง่าย ความจริงที่เปิดเผยอยู่ตลอดเวลา ความจริงที่ไม่เคยซ่อนอยู่ในภาษา นี่แหละคือการเดินพ้นมายา ไม่ใช่เพราะเราไปถึงจุดสิ้นสุดของการปฏิบัติ แต่เพราะเราตื่นรู้ว่าไม่มีจุดสิ้นสุดนั้นอยู่จริง การตื่นนี้ไม่ต้องอาศัยภาษา ไม่ต้องอาศัยคำบรรยาย มันเป็นการเห็นตรงๆ ที่ไม่อาจสื่อด้วยถ้อยคำใด ๆ และนี่คือเส้นทางแห่งอิสรภาพที่แท้จริง
ในที่สุดเราจะเห็นว่าการปฏิบัติธรรมที่ผู้คนต่างใฝ่หา ไม่ใช่การสะสมสภาวะ ไม่ใช่การสร้างประวัติศาสตร์ชีวิตใหม่ว่าตัวเองบรรลุแล้ว แต่คือการถอดเงาของภาษาออกไปทีละชั้น เงาของคำว่าบรรลุ เงาของคำว่าจบจิต เงาของความอยากที่จะเหนือกว่าคนอื่น เมื่อเงาเหล่านี้ถูกถอดออก จึงเหลือเพียงความจริงเรียบง่ายที่ไม่เคยถูกแตะต้อง จิตนี้เป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้ ไม่เคยเป็นตัวเรา และไม่เคยต้องการการจบสิ้นอะไรเลย
ถ้ามองให้ลึก การวิ่งหาความบรรลุธรรม คือการหนีตายอีกรูปแบบหนึ่ง เรากลัวการไม่มีค่า กลัวการอยู่ธรรมดา กลัวการถูกมองว่าไม่บรรลุ เลยสร้างมายาว่ามีจุดสิ้นสุดที่ต้องไปให้ถึง แต่ความจริงนั้น ความสิ้นสุดไม่เคยมีอยู่ในความเป็นจริง สิ่งที่จบมีเพียงความคิด ความเชื่อและความฝันที่เราสร้างขึ้นมาเท่านั้น ธรรมะที่แท้จริงไม่เคยต้องการการปิดฉาก เพราะมันเปิดกว้างอยู่แล้วอย่างที่เป็น ผู้ที่เข้าใจธรรมะจริง ๆ จึงไม่อวดตนว่าเป็นอะไร ไม่ต้องรีบออกมาสอนว่าได้บรรลุแล้ว ไม่ต้องรีบประกาศตัวว่าอยู่เหนือโลก แต่กลับกลายเป็นคนธรรมดาที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เห็นทุกข์ก็เข้าใจทุกข์ เห็นสุขก็ไม่หลงสุข อยู่กับโลกด้วยใจที่ไม่แบก แม้จะมีใครถาม เขาก็เพียงบอกว่าทุกอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่คำสอนลึกลับ ไม่ใช่ภาษาที่ต้องตีความ แต่คือความจริงที่สัมผัสได้ตรงหน้า และตรงนี้เองคือบทเรียนใหญ่ของผู้ปฏิบัติ ทุกครั้งที่เราเผลอยึดภาษา เราจะสร้างกรงขังตัวเองขึ้นมาใหม่ ทุกครั้งที่เราเผลอยึดสภาวะ เราจะสร้างคุกที่ละเอียดกว่าเดิม ทุกครั้งที่เราหลงคิดว่า เราจบแล้ว เรากำลังติดอยู่ในภาพมายาที่แยบยลกว่าเดิม เพราะแท้จริงแล้ว ความจริงไม่เคยต้องจบ มีแต่ใจเราที่เลิกสร้างมายา แล้วความเป็นจริงจะเปิดเผยออกมาเอง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติที่แท้จริงคือการวาง ไม่ใช่การถือ การรู้ทัน ไม่ใช่การไล่ล่า การอยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่การเฝ้ารอจุดสิ้นสุด ถ้าใจปล่อยได้แม้แต่ภาษา ปล่อยได้แม้แต่ความเชื่อว่ามีสิ่งที่ต้องไปให้ถึง อิสรภาพจะเกิดขึ้นในทันที ไม่ต้องรอวันข้างหน้า ไม่ต้องรอจบจิต เพราะมันไม่เคยมีอะไรต้องจบตั้งแต่ต้น และนี่คือแก่นแท้ที่อยากฝากไว้สำหรับทุกคนที่กำลังเดินบนเส้นทางนี้ ว่าจงอย่าหลงกับเงาของภาษา อย่าหลงกับภาพของสภาวะ และอย่าหลงกับมายาว่ามีจุดสิ้นสุด รู้ให้ทันในทุกขณะ ปล่อยวางในทุกความยึด และกลับมาอยู่กับความจริงที่เรียบง่าย ตรงไปตรงมา ไม่ต้องการการอธิบาย นั่นแหละคืออิสรภาพที่แท้จริง
ฟังแล้วเกิดแรงบันดาลใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องคนสิ้นธรรมอิสระทางปัญญา แล้วเราจะเดินปัญญาไปด้วยกัน สวัสดีครับ